สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน เช้าวันใหม่เราพบกับรายการ Coffee Time with Bread หรือจิบกาแฟด้วยพระวจนะของพระเจ้า ในเช้าวันนี้เราพบกับสดุดีบทที่ 58 ข้อ 6 ถึงข้อ 11 พูดถึงข้าแต่พระเจ้าขอทรงหักฟันในปากมันเสีย ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงถอนเขี้ยวสิงห์หนุ่มออกเสีย ขอให้เขาทั้งหลายหายไปเหมือนน้ำไหล เหมือนเขาเล็งธนูก็ให้ลูกธนูทื่อ ขอให้เขาเหมือนหอยทากที่ละลายเป็นเมือกเมื่อเคลื่อนตัวไป เหมือนทารกแท้งที่ไม่เคยเป็นดวงตะวัน เร็วยิ่งกว่าหม้อจะรู้สึกร้อนด้วยไฟจากต้นหนาม ไม่ว่าสดหรือไม่เป็นเปลว ก็ขอพระองค์ทรงกวาดเขาไปเสีย คนชอบธรรมจะยินดีเมื่อเขาเห็นการแก้แค้น เขาจะเอาโลหิตของคนอธรรมล้างเท้าของเขา จะมีคนกล่าวว่าแน่ทีเดียวมีบำเหน็จให้แก่คนชอบธรรม แน่ทีเดียวมีพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาในโลก อาเมน เมื่อเช้าวันนี้เราพบกับพิจารณาถึงชีวิตของผู้นำที่ชั่วร้าย และการที่เราจะได้ผู้นำที่ชั่วร้ายหรือคนที่ชั่วร้ายนั้น การที่เขาจะเปลี่ยนจากจริยธรรมแห่งคนที่ไร้จริยธรรมคนที่มีจิตใจชั่วนั้น จะเปลี่ยนเป็นคนชอบธรรมเป็นคนดีได้นั้น เขาต้องมีพระเจ้าผู้ทำกิจในชีวิตของเขา และในเช้าวันนี้เราพิจารณาถึงผู้นำที่เที่ยงธรรมที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งทรงเจิม พระคริสต์มีตอนนี้ดาวิดอธิษฐานขอพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรมที่จะตัดสินผู้นำที่ฉ้อฉล พี่น้องที่รัก สเปอร์เจียนถอดความคำวิงวอนของดาวิดดังนี้ ถ้าพวกเขาไม่มีความสามารถที่จะทำดีอย่างน้อยขอพระเจ้าทรงยับยั้งพวกเขาจากความสามารถในการทำชั่ว ชีวิตของเราทุกวันนี้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำดีได้ ก็ขอให้ยับยั้งชีวิตของเรา ยับยั้งการกระทำพฤติกรรมของเราที่จะกระทำชั่วไปมากกว่านี้ มากกว่าที่เราเคยกระทำนั้นพระคริสต์มีสดุดีบทนี้ พระกษัตริย์ดาวิดร้องขอต่อพระเจ้าให้ทำลายพวกนี้ พวกที่กำลังกระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้า เพื่อพวกเขาไม่มีความสามารถที่จะทำดีอย่างน้อยขอพระเจ้าทรงยับยั้ง ถ้าเขาไม่ยอมที่จะทำดีไม่มีนิสัยที่จะทำดีไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลยขอพระเจ้าที่จะทรงยับยั้งเขา ยับยั้งพวกเขาจาก ความสามารถในการทำชั่วพระเจ้าทรงสามารถทำเช่นนี้ได้พี่น้องที่รักและพระองค์ทรงกระทำนี่ พระองค์ทรงกระทำนี่พระองค์จะไม่ทรงยอมให้ความมุ่งร้ายของคนชั่วมีชัย พระองค์จะทรงจัดการพวกเขา ทำให้พวกเขาไม่สามารถก่อความเลวร้ายได้อีก นี่คือพระสัญญาของพระเจ้า สิ่งนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีพี่น้องที่รักแต่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วสาวกของพระเยซูคริสต์ควรจะมองการพิพากษาในท้ายที่สุดนี้อย่างไรท่านทั้งหลายและข้าพเจ้าจะมองการพิพากษาในท้ายที่สุดนี้อย่างไรสเปอร์เจียนอธิบายพระคัมภีร์ข้อนี้ว่าโดยแนะนำเราจะไม่ยินดีกับการแก้แค้น แต่ให้เรามอบไว้ให้พระเจ้าทรงพิพากษา และสรรเสริญพระเจ้าสำหรับความยุติธรรมของพระองค์เสมอ ขอตลอดทั้งวันนี้ใครก็ตามที่กระทบกระทั่งใครก็ตามทำให้เรามูดดี้ใครก็ตามทำให้เราต้องมีเกิดปัญหา ขอพี่น้องอธิษฐานเพื่อเขา ยกโทษให้เขา มอบเขาไว้กับพระเจ้าเพราะเราอย่าแก้แค้นเราอย่าตอบโต้แต่จงนิ่งสงบในพระเจ้าเพื่อเขาจะรู้ว่านี่คือคริสเตียนส่วนการแก้แค้นนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้ทรงรับผิดชอบไป ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรานิ่งสงบในพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นแสงสว่าง ขององค์พระเยซูคริสต์ตลอดทั้งวันนี้อาเมน